ถือเป็นเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติขนาดใหญ่ด้วยโถจุกว่า สอง ปอนด์เหมาะกับครอบครัวที่ชอบทานขนมปังโฮมเมด ทั้งยังสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายด้วยหน้าจอแบบ แอล ซี ดี มีโปรแกรมทำขนมให้เลือก สิบสอง ชนิด และเลือกสีความเกรียมได้ สาม ระดับสะดวกทันใจกับฟังก์ชันการตั้งเวลาทำงานล่วงหน้าได้ สิบสาม ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีระบบอุ่นขนมที่รักษาความร้อนได้นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้คุณได้ทานขนมปังที่นุ่มอร่อยกว่าเดิม ในส่วนของโถอบและพายก็เคลือบสารกันติด จึงทำความสะอาดง่ายไม่เปลืองแรงค่ะ นี่คือเครื่องทำขนมปังที่ทำได้มากกว่าแค่อบขนมปังโดยมาพร้อมกับเมนูการทำงานอัตโนมัติถึง สิบเก้า โปรแกรมที่นอกจากจะทำขนมปังได้แล้วยังสามารถใช้งานแทนหม้อไฟฟ้าในการทำเมนูอาหารคาวต่างๆได้ เช่นโจ๊ก เมนูตุ๋น เมนูอบ หมูหยอง ข้าวหมาก โยเกิร์ต หรือแม้แต่ไอศกรีมส่วนเมนูขนมปังนั้นก็สามารถทำได้ถึง หก ชนิด คือขนมปังธรรมดา ขนมปังหวาน ขนมปังฝรั่งเศส ขนมเค้ก ขนมปังโฮลวีต ขนมปังข้าวแถมยังมีช่องใส่ธัญพืชเพื่อผสมกับขนมปังได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถตั้งเวลาการทำงานล่วงหน้าได้ สิบสอง ชั่วโมงช่วยเพิ่มความสะดวกได้เป็นอย่างดีค่ะ เครื่องทำขนมปังราคาย่อมเยาที่น่าจับจองเป็นเจ้าของ มาพร้อมกับฟังก์ชันรังสรรค์เมนูมากถึง สิบแปด เมนู ซึ่งนอกจากขนมปังแล้วก็ยังสามารถทำอาหารอื่นๆได้ เช่นเค้กโยเกิร์ต แป้งทำก๋วยเตี๋ยวหรือหมูหยองเป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถอุ่นอาหารและตั้งเวลาทำขนมปังล่วงหน้าได้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ต้องการขนมปังทำเองที่สดใหม่ อีกทั้งยังมีช่องสำหรับใส่เนื้อผลไม้หรือธัญพืชแยกออกมาต่างหาก และจะเติมส่วนผสมเข้าไปเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งสะดวกมากๆค่ะ หากคุณเป็นมือใหม่ที่กำลังมองหาเครื่องทำขนมปังสักเครื่องไว้ใช้งาน เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจากแบรนด์ Airbot รุ่นนี้เลยค่ะ เพราะมาพร้อมกับแผงการทำงานที่ใช้งานง่าย มีโปรแกรมการทำงานให้เลือกมากถึง สิบห้า เมนู นอกจากนี้คุณยังมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ อีกทั้งยังสามารถกำหนดสีที่เผาไหม้ได้ทั้ง สาม สี มีความจุให้เลือก สาม ขนาดได้แก่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมค่ะ ถือว่าเป็นเครื่องทำขนมปังคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นจาก HOMEMATE โดยรุ่นนี้มาพร้อมขนาดกระทัดรัด ตัวโถมีขนาด หนึ่ง ปอนด์ ห้า เพนนี สามารถทำขนมปังได้ สอง ขนาดคือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม และ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ที่คุณสามารถตั้งค่าสีของขนมปังตามต้องการได้ สาม ระดับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี พร้อมปุ่มกดเมนูภาษาอังกฤษใช้งานง่าย โดยตั้งค่าการทำงานได้ถึง สิบสาม โปรแกรมเลยทีเดียว นอกจากนี้หลังจากที่คุณอบขนมปังเสร็จแล้ว ยังสามารถตั้งโปรแกรมอุ่นได้นานสูงสุด หนึ่ง ชั่วโมงให้ขนมปังของคุณหอมอร่อยพร้อมทานร้อนๆค่ะ เครื่องทำขนมปังดีไซน์เรียบๆแต่ดูทันสมัยมาพร้อมกับโปรแกรมการทำงานเยอะจุใจถึง สิบเก้า เมนูยกตัวอย่างเช่นขนมปังมาตรฐานขนมปังโฮลวีตโดนัทพิซซ่าเค้กแยมโยเกิร์ตข้าวเหนียวไวน์และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังให้คุณเลือกปริมาณขนมปังที่ต้องการได้ถึง สาม ขนาดได้แก่ ห้าร้อย กรัม เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม และ หนึ่งพัน กรัม อีกยังสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้นานถึง สิบห้า ชั่วโมง และยังเก็บความร้อนได้นานถึง หกสิบ นาที แถมยังจดจำคำสั่งการใช้งานก่อนที่เครื่องดับได้นานถึง สิบ นาทีค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติอยู่แล้วก็เราขอแนะนำให้คุณรู้จักผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจากแบรนด์ BioloMix รุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีโปรแกรมการทำงานให้คุณได้เลือกใช้เป็นจำนวนมากถึง สิบเจ็ด เมนู สามารถทำขนมปังได้ทั้งหมด สาม ปริมาณได้แก่ ห้าร้อย กรัม เจ็ดร้อย กรัม และ หนึ่งพัน กรัม นอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งเวลาในการอุ่นขนมปังอัตโนมัติได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง อีกทั้งยังมีฟังก์ชันสำหรับกู้คืนการหยุดชะงักของไฟฟ้าในกรณีที่ไฟฟ้าดับ ช่วยให้ขนมปังสดใหม่ได้ตลอดเวลาค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องทำขนมปังดีไซน์น่ารักสดใส ต้องห้ามพลาดเครื่องทำขนมปังจากแบรนด์ PETRUS รุ่นนี้เลยค่ะ เพราะตัวเครื่องมีรูปทรงสี่เหลี่ยมดูดี มาพร้อมสีสันน่ารัก นอกจากนี้ยังมีระบบสำรองไฟอัตโนมัติ สิบห้า นาทีในกรณีที่ไฟดับมีฟังก์ชันอุ่นได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมง และจับเวลาล่าช้าได้นานถึง สิบสาม ชั่วโมง ช่วยให้คุณใช้งานเครื่องได้อย่างไม่มีสะดุดที่สำคัญคือมีจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ให้เลือกโปรแกรมอัตโนมัติให้มากถึง ยี่สิบสี่ เมนูเหมาะมากสำหรับคนที่เบื่อความซ้ำซากจำเจค่ะ สำหรับเครื่องทำขนมปังรุ่นนี้มาพร้อมกับโถออกขนมปังขนาดใหญ่ สอง ปอนด์ที่สามารถนวดและผสมแป้งได้ในตัว ไม่ต้องเมื่อยมือคุณเลยค่ะ โดยรุ่นนี้ทำขนมปังได้ สอง ขนาดคือ ห้าร้อย กรัม และ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม พร้อมปรับความสุกได้ สาม ระดับจะให้นุ่มสุกน่ากินกำลังดีหรือจะเกรียมเล็กน้อยเพื่อความกรอบมากขึ้นก็ทำได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถตั้งเวลาการทำงานล่วงหน้าได้ถึง สิบห้า ชั่วโมง พร้อมโปรแกรมการทำงานมากถึง สิบเก้า โปรแกรมและทำได้ถึง สิบ เมนูเลยทีเดียวค่ะ ความพิเศษของเครื่องทำขนมปังรุ่นนี้อยู่ที่ขนาดของโถออกขนมปังที่ใหญ่พอจนสามารถใส่แป้งโดขนมปังขนาด หนึ่ง กิโลกรัมเข้าไปได้และเลือกทำได้ สอง ขนาดคือ หนึ่ง ปอนด์ ห้า เพนนีและ สอง ปอนด์ อีกทั้งยังมีโปรแกรมการทำงานให้เลือกถึง ยี่สิบห้า รูปแบบตามเมนูที่คุณต้องการ เสริมด้วยฟังก์ชันการปรับระดับสีของขอบขนมปัง สาม ระดับจะให้กรอบหรือนุ่มก็ไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันอุ่นขนมปังนานสูงสุด หกสิบ นาทีและตั้งเวลาการทำงานล่วงหน้าได้ สิบสาม ชั่วโมง
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด